ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้ได้เดินทางมาหาน้องเบลเนาะวันนี้
ครับ
ทำบายศรีไปไหนเอ่ย
ไปบวงสรวงครับผม
ไป
บวงสรวงอยู่ที่ศาลหลักเมือง
บวงสรวงอยู่ที่ศาลหลักเมือง
ครับผมเมื่อวานนี้ก็ไปบวงสรวงมาเขามาแก้บน
ครับ
ครับอยู่ที่ศาลหลักเมือง
อยู่ที่ศาลหลักเมือง
ครับผม
ผมกำลังจะไป ทำพิธีเย็นนี้
ใช่ครับเย็นนี้ที่ศาลหลักเมือง
ที่ศาลหลักเมือง
ครับสองทุ่ม
สองทุ่ม
ครับ
ศาลหลักเมืองในอุดรนี่บอก
ใช่ครับศาลหลักเมืองอุดรหน้าปู่เวส
หน้าปู่เวส
ครับหน้าปู่เวสสุวรรณ
อืม
ที่อุดรแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีต่ออยู่ที่วัดปทุมเขตวนาราม
โอ้
บวงสรวงเหมือนกัน
ไม่ได้หยุดเลยเนาะน้องเบลเนาะข้างหลังนี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับข้างหลังนี้แหละบายศรีกำลังเตรียม
อ๋อครับ
กำลังเตรียมบายศรีอยู่ ครับ
มี มีชุดเล็กชุดใหญ่มีหมดใช่ไหมครับอืม
มีหมดครับผม มีหมดชุดเล็กชุดใหญ่ครับ
ครับ เอาทีนี้ขอเข้าเรื่องนะน้องเบลเนาะ
ครับ
ไอ้ที่ว่า อะไรนะ ญาติเหรอญาติกันเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับเป็นลุง
เออ เออเป็นลุง
ลุงลุงของอาจารย์ต้อม
ครับ
ครับ ท่านถูก ถูกมาสองงวดสองสามงวดแล้วแหละงวดละแสนสองแสนสามแสน
โอ้
ครับ
ถูกสองตัวหรือสามตัวน้องเบล
สามตัวกับสองตัว
ทุกงวดเลย
ครับ
กี่งวดติดนะเรียงกันมา
บนล่างด้วย
กี่กี่งวดติดนะ
<laughs> สามงวดแล้ว
สามงวดติด
ใช่ใช่สามงวดแล้ว
ถูกงวดละเท่าไหร่
เป็นแสนแสนขึ้น
แสนขึ้น
ครับงวดเมื่อกี้แกได้สามแสนกว่า
อื
อืม
มไปเอามาจากไหนครับทำไมแม่นจังเลยครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแกเอามาจากไหน แต่แกถูกบ่อยนะ
แกจะถูกบ่อย
ใช่แกถูกบ่อย
เออ
ถูกบ่อยก็คนในหมู่บ้านนี่แหละลุงลุงอาจารย์ต้อม
คน เป็นลุงอาจารย์ต้อม
ใช่
เขาก็เลยมาบอกน้องเบลใช่ไหม
ใช่บอกเมื่อวันพระที่ผ่านมาที่ไปทำบุญ
อืม
แกนั่งอยู่ข้างหน้าแกก็เลยเอาโทรศัพท์แล้วก็ยื่นให้ดูนึกว่าจะให้ดูอะไร
ครับ
<laughs> ให้ดูเลขที่แกซื้องวดนี้
อ
คืรับงวดวันที่สิบหกเนี่ย
ม คือได้มาแล้ว
ใช่ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครับ
แกซื้อหนักอยู่นะ
แล้วของน้อง ซื้อหนักเลยใช่ไหม แล้วของน้องเบลฝัน
สามตัวนี่ พันคูณพัน <laughs> สามตัว
โอ้
อืม
สามตัวนี่อะไรนะ
สามตัวของแกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเปิดดูก่อนถ่ายรูปไว้อยู่
สามตัวพันขึ้นพันแบบ
เมียนครับ
อืมโอ้
โอ้
<laughs> นี่เอาแต่ตัวเลขก็ได้เนี่ย
โอ
โอ้
ตัวเลข้
นี่
นี่ใช่ไหมครับ
กี่ตีพันคูณพันน่ะ
แม่นนี่แหละ
ดูเอาจะจะ
อืมไม่เอาจังเอาพี่น้อง
ชุดนี้ใช่ไหมพันคูณพัน
จะจะเลย
ใช่ครับชุดนี้
เก้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ชุดเดียว
ชุดเดียว
ครับ
พันคูณพัน
พระเจ้าได้มาจากหมวดแล้วก่อน
ได้หลายงวดได้แล้วครับ
อืม
เพราะว่าแต่ว่าอันได้ยินแต่ว่าเอ้าลุงไทยถืออีกแล้วจังซี่นะลุงถืออีกแล้วจังซี่นะ
อืม
<laughs>
มีแต่ได้ยินคนซาแม่นบ่
แม่น
พันคูณพันเลยเหรอน้องเบล
ครับ
กี่งวดสามสี่งวดละ
สามสี่งวดแล้ว
งวดละแสนละแสนทั้งนั้นเลย
แม่น
มีงวดเมื่อกี้สามแสน
แม่นเพราะว่างวดเมื่อกี้แกได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมดวงเนาะดวงท่านเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่ใช่ดวงดวง
อืม
แกก็มาค้ำอยู่นี่แหละ
ครับ
ลุง
เป็นลุงของอาจารย์ต้อม
ใช่ลุงอาจารย์ต้อม
ครับก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะ
ใช่
อืมแล้วน้อง
ผมก็ว่าแม่นนะแกแกได้มาจากไหนไม่รู้
เออ ครับ
ไม่รู้แต่แกบอกว่าไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม
ให้คือให้
ให้ซื้อเอา
ใช่ให้
ซื้อเท่าไหร่แกว่า
แล้วแต่เราเรามีกำลังเท่าไหร่ก็
แต่แต่แกแกซื้อเท่าไหร่
แกซื้อหนักเพราะว่าแกมีทุนเดิมอยู่แล้ว
อื
อืม
อืม
มพันคูณพันโอ้ไม่ธรรมดาเลยนะโอ้ครับครับแล้วของน้องเบลเป็นไงครับฝันบ้างไหม
ของผมไม่ไม่มีเลขฝัน
ครับ
มีแต่เลขเวลาไปบวงสรวง
อืม
ก็ได้มาอย่างนี้นะ
ของน้องเบลได้ตัวไหนครับผม
อ่าบวงสรวงที่ผ่านมาเมื่อกี้ของอ่าปู่ผ้าขาวมหามุนีนาคราช
ครับ
บวงสรวงวันที่สามที่ผ่านมาก็เลขประจำที่นี่แหละเลขประจำสำนัก
เจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า <laughs> ไม่ห่างจากนี้
<laughs> โอ้
ก็ตัดเล่นเอาทั้งหมดได้ก็จะได้สามเจ็ดสามเก้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ก็คือเป็นเลขประจำสำนักเลย
ใช่เลขประจำสำนัก
สามเจ็ดสามเก้า
แต่คนที่มาบวงสรวงวันนั้นน่ะวันที่สามน่ะ
เออ
ไปข้ามโขงนะ
อืม
เจ็ดเก้านะได้กันหมดทุกคนที่มา
ที่ว่าเป็นงานวันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ที่ว่าเป็นงานวันนั้นน่ะแล้วอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งมันก็ไอ้นั่นเนาะเพราะว่าทำวันพฤหัส
เออ เออ
ข้ามโขงออกวันศุกร์นะอืมนั่นแหละ
อืมวันนั้นเห็นไลฟ์สดอยู่ก็เลยเอางานอะไรเนาะ <laughs> ที่นี่
<laughs>
วันนั้นผมไปเอาของก็เลยไม่ได้มา
ครับ นั่นแหละ
อืมแสดงว่าถูกกันทั้งงานเลยใช่ไหม
พ่อพ่อพ่อพราหมณ์น่ะ
เออ
แกถามว่าไอ้ได้ตัวไหนได้พากันจุดเลขธูปไหมได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าพ่อไม่ได้จุดคืออยู่เนี่ยนะถ้าบวงสรวงคือเลขประจำสำนักเลยพ่อแกก็ประกาศออกสามเจ็ดเก้าเลย
ครับ อืม สามเจ็ดเก้า
ใช่
ถูกทั้งงานเลย
ถูกทั้งงานเลยข้ามโขงวันนั้น
โอ้แต่ก็สามารถไปต่อยอดรัฐบาลเราได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ไปได้
สามเจ็ดเก้าใช่ไหมสำหรับน้องเบล
ไปได้หมดใช่ครับ
อืม
ก็เลขของที่นี่แหละ
ครับ
เพราะว่าภูมิที่นี่เพราะว่าเราสร้างปู่ผ้าขาวเพราะว่าแกเป็นภูมิที่นี่เลยเพิ่งได้เบิกเนตรวันที่สามนั่นแหละ
ครับ
อืมเบิกเนตรแล้วก็จะปังตัวแบบนี้
อืม ก็ถือว่าใครมาขอก็ได้นะน้องเบลเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่า
หรือจะมาล้วงไหเองก็ได้ ส่วนมากนะคนมาเองแล้วก็มาล้วงไหเองนะเขาได้ตลอด
อืม เขาได้ตลอด
ใช่เขาได้ตลอด ถึงถึงถึงเวลาผมปล่อยนะเลขมันอาจจะไม่เข้า
ครับ
แต่เขามาเองนะเขามาล้วงไหเขาได้
ใช่
อืม
แล้วเลขสูตรเดี๋ยวนี้ยังทำอยู่ไหมน้องเบล
เลขสูตรยังไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลย
ยังไม่ได้ทำเนาะ
<laughs> งานเยอะ
ยุ่งกับบายสีแล้วน้องเบลเนาะ
ใช่ครับ งานเยอะอยู่
ก็ใครที่อยากจะ ติดต่อบายสีใครอยากบวงสรวงก็สามารถติดติดตามน้องเบลได้
ครับ ใช่ ตั้งแต่ชุดเล็กชุดใหญ่
เอาติดต่อทางไหนครับผม
ทั่วราชอาณาจักรทั่วประเทศไทย <laughs> ก็เบอร์โทรก็ได้ครับ
ติดต่อทางไหนเอ่ย อ่าอะไรครับ
อ่าศูนย์หกห้า
ครับ
นะลืมเบอร์ เพราะว่า
อืม
มี
เปลี่ยนเบอร์บ่อยใช่ไหม
มีสองเบอร์ไง
วันนี้สายไหมอีกแล้วเนาะ
<laughs>
ครับ เดี๋ยวนะครับรอสักครู่นะครับผม
ศูนย์หกห้าหกสองหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่ง
ครับ
ก็เบอร์เดิมได้แหละ
อีกรอบอีกรอบครับ
ศูนย์หกห้าหกสองหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
แนวทางตัวเลขนะครับ
ใช่
ของน้องเบลก็คือสามเจ็ดเก้า
ครับสามเจ็ดเก้า
ส่วนของคุณลุงตัวไหนนะครับ
เก้าห้าเจ็ด
อืม เก้าห้าเจ็ดกับอะไรนะ
ใช่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ดมีแค่นี้
ครับ มีแค่นี้ชุดเดียว
โอ้มีไม่หลายหาง
ที่ที่แกให้ดูใช่
ครับ
ถ้าแกซื้อแกจะเน้น
อืมแกเน้นให้ไหม
แกจะไม่ซื้อไม่ซื้อหลายตัว
แกเน้นให้ไหม
ก็นี่แหละในชุดนี้แหละ
ในชุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าแกซื้อแกไม่ซื้อหลายตัว
ครับ
ถ้าถูกก็ถือถูกเยอะ
ครับ
ถ้าไม่ถูกก็ไม่ถูกเลยอย่างนี้นะ
มันก็แล้วแต่
ใช่
ดวงเราด้วยเนาะว่า
ใช่ใช่ครับแล้วแต่ดวงด้วยครับ
จะเป็นยังไงนะครับแต่แต่ลุงก็จะมาบอกน้องเบลทุกงวดใช่ไหม
ก็ไม่เวลาเจอกันแกค่อยบอก
เวลาเจอแก
ใช่
เราจะมีโค้งสุดท้ายไหม
แต่แต่ถ้าไม่ได้เจอก็ไม่ได้
หรือว่าตัวเดียวนี่คือจบเลย
เพราะ ใช่ แกแกไปหาซื้อไว้หมดแล้ว
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าแกแกจะได้
ไหน
แกจะได้นะ
ครับ
ก่อน ไม่รู้ว่าแกได้ช่วงไหนบ้างอย่างนี้นะแต่แกได้ก่อนหวยออกอยู่เกือบอาทิตย์
ครับผม อืมไหนน้องเบล
หรือก่อนก่อนหวยออกห้าวันอย่างเงี้ยนะ
น้องเบลยกให้ดูอีกรอบเลยครับผมตัวไหนเอ่ย เลขคุณลุงใช่ไหม
ครับ
อ่ะ เอฟ ซี แคปไว้นะฮะ เก้าห้าเจ็ด โอ้มีเม็ดเดียวนี่แหละเนาะแต่ซื้อกลับไปกลับมาเอา
อืม ใช่กลับไปกลับมาเอา
อืมมีไม่เยอะนะครับส่วนของน้องเบลคือสามเจ็ดเก้า
ครับ
โอ้ก็เป็นแนวทางเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคือเขาบอกต่อมาอีกทีนึง
ใช่ครับ
นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามาจากไหน
ไม่รู้จริงๆใช่
เขาเขาบอกไม่ต้องถาม เอาตัวเลขไปอย่างเดียว
เออแล้วแกไม่ได้พูดออกเป็น คำนะแกแกยื่นดูให้ดูอย่างเงี้ย
เออ เออ
แค่นั้น
งวดที่แล้วสองตัวหรือสามตัวที่ได้โชคนะครับ
สามตัวสามตัว
สามตัวเลยเหรอครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม งวดงวดที่แล้วเข้าสามตัวเลยคือไอ้ตัวไหนคือ
เอ่ออะไรนะที่มันออก
สอง
สอง
สองสี่หก
สองสี่หก
สองสี่หกเออสองสี่หก
สองสี่หก อืม แล้วงวดผ่านๆมาที่ผ่านๆมาแล้วครับ เข้าสองหรือสาม
มีสองบ้างมีสามบ้างนี่แหละ
โอ้มีแต่งวดเมื่อกี้นี่สามตัว
ใช่
เนาะ
ก็มีเข้าสองเข้าสามเนี้ย
ก็เป็นแนวทางเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
ครับ
มันมาตรงกัน